สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตล่าสุดจิ๊บคีตภัทรรับไม่ได้ยอมหนีเก็บตัว กลับเข้าวงการอีกครั้งสำหรับสาวจิ๊บคีตภัทร อันติมานนท์น้องสาวแท้ๆของเจจินตัย อันติมานนท์หลังจากห่างหายไปจากวงการไปนานเพราะไปเรียนต่อต่างประเทศเมื่อหลายปีก่อนและหากย้อนกลับไปจิ๊บเคยเป็นดาราวัยรุ่นที่โด่งดังมากอย่างละครเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาและเบญจาคีตาความรักเพราะหน้าตาที่น่ารักสไตล์สาวลูกครึ่งและปัจจุบันก็ยังหน้าสวยและหน้าเด็กเหมือนเดิมแม้อายุจะเลยเลข3ไปแล้วอัปเดตภาพล่าสุดที่จิ๊บไปพักผ่อนที่ทะเลและเผยให้เห็นภาพเซ็กซี่เล็กๆในชุดว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นวันพีชหรือทูพีชก็ชวนมองไปหมดทุกชุดจริงๆหน้าสวยและหุ่นเป๊ะไร้ที่ติจริงๆหลายคนบอกว่านี่คือภาพของน้องพลอยเจบุตรสาวของเจจินตัยในอนาคตชัดๆวันนี้เราจึงได้รวบรวมภาพล่าสุดของเธอมาอัปเดตให้แฟนๆได้หายคิดถึงโดยเจ้าตัวหายหน้าหายตาไปนานพักใหญ่พร้อมเผยว่าที่หายหน้าไปนานนั้นเป็นเพราะใบหน้าของเธอนั้นแพ้สเตียรอยด์จนถึงขั้นคิดลาออกจากวงการบันเทิงสาเหตุเพราะกังวลกับใบหน้าของตัวเองแต่ปัจจุบันสาวจิ๊บได้รักษาใบหน้าจนทำให้สาวจิ๊บไม่กล้าออกไปไหนต้องยกเลิกงานทั้งหมดเพราะรับสภาพหน้าตัวเองไม่ได้โดยเจ้าตัวได้เผยว่าจิ๊บเคยหน้าพังจริงๆต้องงดรับงานไปหลายสัปดาห์เพราะไปดูแลหน้ากับคลินิกชื่อดังคลินิกหนึ่งแต่ขอไม่เปิดเผยชื่อนะคะตอนที่ไปดูแลผิวหน้าที่นั่นแรกๆก็ไม่เป็นอะไรแต่พอไปเรื่อยๆก็พบว่าหน้าเริ่มมีเม็ดเล็กๆขึ้นและเริ่มอักเสบทั่วหน้าก็ไม่สามารถใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์อะไรบนหน้าได้เลยแล้วอาการก็เริ่มหนักขึ้นเหมือนอย่างในรูปเลยค่ะกลัวมากไม่กล้าออกไปไหนเลยก็เลยต้องไปหาหมอผิวหนังถึงได้รู้ว่าหน้าจิ๊บแพ้สารสเตียรอยด์อย่างหนักเพราะผิวหน้าจิ๊บบางและเป็นผิวที่อ่อนแอมากๆต้องหยุดรับงานอยู่บ้านเพื่อรักษาหน้าอย่างเร่งด่วนเลยค่ะถามว่าโกรธไหมมันก็โกรธแหละแล้วก็ไม่คิดว่าจิ๊บจะแพ้อะไรขนาดนี้ก็เลยศึกษาอย่างจริงจังเลยค่ะว่าจะฟื้นฟูผิวหน้าของตัวเองให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ยังไงแล้วสิ่งที่จิ๊บได้ค้นพบคือคอลลาเจนและวิตามินซีช่วยจิ๊บได้ก็กังวลเหมือนกันว่าจะรักษาหายไหมพอเจอกับตัวเองก็เลยมีความคิดที่จะทำกิจการเกี่ยวกับพวกนี้จนได้ไอเดียที่จะทำแบรนด์ของตัวเองซะเลยตอนนี้นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วจิ๊บก็ทำผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อ JB Collagen ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นจิ๊บทำกับเพื่อนสนิทก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรารักเพราะปกติก็เป็นคนชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะไปได้สวยค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media
ขอบคุณครับ